ชินโจแล้วชินโจก็พร้อมจะมาถ่ายรูปกับพี่เอ็กซ์วันไหนก็บอกพี่เอ็กซ์มาเลย
ได้ครับ
ก็ใส่ชุดมาแล้วก็มาถ่ายรูปกับพี่เอ็กซ์ที่ออฟฟิศ หรือว่าสะดวกให้พี่เอ็กซ์ไปถ่ายที่อู่หรือว่าที่รถก็ได้
ได้ครับ
ชินโจนะพี่เอ็กซ์มาแล้วเดี๋ยวพี่เอ็กซ์จะเอาของให้เดี๋ยววันจันทร์จะเอาน้ำมันเครื่องมาให้
ได้ครับ ครับผม
ครับเป็นสปอนเซอร์จนกว่าจะเลิกแข่งเลย เดี๋ยวขอแปะติ๊กเกอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อนุมัติให้เลย
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
มัน
มีครับมี
มันมันเป็นยังไงครับ
ครับ
พีเอ็กเป็นยังไง
อ๋อเป็นสปอน
น้องชินโจ
ให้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 อยู่แล้วครับสปอนเซอร์น้ำมันเครื่องโอเมก้าสายรถวิบากมอเตอร์คอร์ส
ที่ที่ใส่ที่ตัวนี้ป่ะครับ
โอเมก้าครับ
โอเมก้าพี่พีเอ็กเป็นอะไรกับโอเมก้าครับ
<laughs> เป็นผู้จัดการครับ
อ๋อ
ครับโอเมก้าไทยแลนด์
มันแพงมากแล้วมันดีมากนะครับ
ก็เข้ามาในเมืองไทยก็สี่ห้าสิบปีแล้วครับ มีน้ำมันเครื่องมีจาระบี เป็นพวก liquid ทั้งหมด liquid จะเป็นพวกของเหลวมีน้ำมันน้ำมันน้ำหล่อเย็น
อืม
หลักๆก็จะเป็นพวกจาระบีจาระบีก็จะมีหลายเบอร์ทนน้ำทนฝุ่น
นี่ ที่ไม่วันนี้ถ้าไม่ดูเฟซไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ครับเป็นสปอนเซอร์ให้หลายทีมอยู่
เสื้อที่พี่พี่เอ็กใส่นี่ก็นานมากแต่เราก็ไม่สังเกตนะ
นานนานครับนานครับ
ซึ่งพี่เอ็กก็
ใช้มาเกินยี่สิบปี
ผมจำได้ว่าพี่เอ็กก็เคยเอาหมวกมาให้ใส่
ใช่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 ครับโอเมก้าใช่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 
จำได้นะให้ทีมงานโอบโรดใส่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับโอเมก้า
ผมไม่รู้เลยว่าโอเมก้าคืออะไรจริงๆแล้วก็คือ น้ำมันเครื่องของสหรัฐอเมริกา
มันมีทั่วโลกครับมันเป็นแบรนด์ทั่วโลกมีแบรนด์ทั่วโลกมีญี่ปุ่นมีเกาหลีมี
ที่ ครับ
ยู เค มีอังกฤษมีอเมริกา
จะเปิดเผยตัวเลยไหม
อ่า
ยังครับยัง แล้วเตรียมโหครับโห
<laughs> อ่าโอเค
แล้วโหด้วยนะโห
ไม่ไม่โหแล้วครับ เดี๋ยวเป็นงานเป็นการก่อน
เร็วนี้เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ยังไม่เปิดตัวครับ
ครับ